การพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษาและรองผู้อำนวยการสถานศึกษาระยะที่ 2 การเรียนรู้ในสภาพจริงณสถานศึกษาและองค์กรต้นแบบที่หน่วยงานต้นสังกัดกำหนดระหว่างวันที่ 13 ถึง 22 กันยายน พุทธศักราช 2567 ระยะเวลา 10 วัน 13 กันยายน พุทธศักราช 2567 รายงานตัว ปฐมนิเทศ และศึกษาดูงาน ณ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 4 นำโดย นายลิขิตเพ็งประสิทธิพงศ์ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 4 14-15 กันยายน พุทธศักราช 2567 ศึกษาแหล่งเรียนรู้ ชุมชน ตามที่หน่วยงานต้นสังกัดกำหนด 16 กันยายน พุทธศักราช 2567 ศึกษาดูงานการบริหารงาน สถานศึกษาต้นแบบแห่งแรก ณ โรงเรียน อนุบาลดำรงราชานุสรณ์ นำโดย นายสมยศภูสิน ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลดำรงราชานุสรณ์ 18 กันยายน พุทธศักราช 2567 ศึกษาดูงานการบริหารงาน สถานศึกษาต้นแบบแห่งที่ 2 ณ โรงเรียนบ้านบักดอง นำโดย นายสัญญาศรีสุข ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านบักดอง จากการศึกษาดูงาน การเรียนรู้ในสภาพจริง ณ สถานศึกษา และองค์กรต้นแบบที่หน่วยงานต้นสังกัดกำหนด คณะผู้พัฒนาได้รับความรู้และประสบการณ์ การศึกษาดูงาน และจะนำองค์ความรู้ที่ได้รับจากสถานศึกษา และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 4 รวมทั้งแหล่งเรียนรู้ต่างๆ ไปพัฒนาตนเอง และบริหารสถานศึกษาให้พัฒนายิ่งยิ่งขึ้นไป และก่อให้เกิดประโยชน์ต่อองค์กร นักเรียน คุณครูและสังคม ขอขอบคุณมาณโอกาสนี้